ณจุดที่ผมยืนอยู่นี้ คือพื้นที่ป่าสะแกราช ที่เคยถูกบุกรุกแผ้วถาง และถูกปล่อยทิ้งร้างเป็นป่าเสื่อมโทรมมาก่อน อดีตพื้นที่แห่งนี้เป็นป่าดิบแล้งที่มีความอุดมสมบูรณ์มาก และเมื่อความต้องการการใช้ประโยชน์ที่ดินของราษฎรมีมากขึ้น ผืนป่าสะแกราชกว่า 20,000 ไร่ จึงถูกบุกรุกแผ้วถางทำการเกษตรแบบไร่เลื่อนลอย และถูกปล่อยทิ้งร้างทำให้เกิดความเสื่อมโทรมของสภาพแวดล้อมทั่วทั้งพื้นที่ กรมป่าไม้จึงให้พื้นที่แห่งนี้ เป็นพื้นที่ต้นแบบของการฟื้นฟูป่า และนี่คือจุดเริ่มต้นของสะแกราชโมเดล ในปีพุทธศักราช 2524 รัฐบาลไทยโดยกรมป่าไม้ และรัฐบาลญี่ปุ่น โดยองค์การความร่วมมือระหว่างประเทศของญี่ปุ่น หรือไจก้า ร่วมกันดำเนินโครงการพลิกฟื้นผืนป่า ฟื้นฟูผืนป่าสะแกราช โดยร่วมกันฟื้นฟูป่าตามหลักวิชาการ ควบคู่ไปกับการศึกษาวิจัยการฟื้นฟูป่า เพื่อเป็นพื้นที่ต้นแบบการฟื้นฟูป่าของประเทศไทย จากปัญหาพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมที่ถูกปกคลุมไปด้วยหญ้าคาและหญ้าพง ประกอบกับเกิดไฟป่าเป็นประจำในฤดูแล้งทำให้การฟื้นฟูป่าตามธรรมชาติเป็นไปได้ยาก เนื่องจากไม้เด่นในสังคมป่าดิบแล้ง อาทิตะเคียนหิน เขี้ยมคะนอง ตะเคียนทอง และยางนา ไม่สามารถเจริญเติบโตจากเมล็ดเป็นกล้าไม้ และเติบโตเป็นไม้ใหญ่ได้ ดังนั้นการฟื้นฟูป่าเสื่อมโทรมของผืนป่าสะแกราชนี้ จึงใช้แนวทางการปลูกไม้พี่เลี้ยง หรือไม้เบิกนำเพื่อฟื้นฟูสภาพแวดล้อมของพื้นที่ โดยปลูกไม้โตเร็วที่สามารถเติบโตแข่งกับหญ้าคาหรือหญ้าพงได้ การฟื้นฟูป่าของกรมป่าไม้ อาศัยหลักการทางวิชาการ ด้านการปลูกสร้างสวนป่า โดยดำเนินการอย่างประณีต ทั้งในเรื่องของการคัดเลือกชนิดไม้ การเตรียมพื้นที่ การเพาะชำกล้าไม้ การปลูก รวมถึงการดูแลบำรุงรักษา และการจัดการสวนป่าให้เกิดประโยชน์สูงสุด พันไม้ที่กรมป่าไม้คัดเลือกเพื่อปลูกฟื้นฟูป่าในระยะแรก ได้แก่กฐินนรงค์และกระถินเทพา ซึ่งเป็นพันไม้โตเร็ว และเหมาะสมสำหรับการปรับปรุง และพัฒนาสภาพแวดล้อม ส่งเสริมกระบวนการฟื้นฟูป่าตามธรรมชาติ และพัฒนาโครงสร้างป่าให้เข้าสู่สังคมป่าดิบแล้ง กรมป่าไม้เริ่มดำเนินการปลูกสวนป่าไม้โตเร็วเชิงประณีตตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2525 ต่อมาเมื่อไม้เบิกนำเติบโตขึ้น กรมป่าไม้ได้ดำเนินการปลูกพันไม้ดั้งเดิมเสริมป่า ควบคู่กับการปล่อยให้พื้นที่เกิดการกระจายพันธุ์ตามธรรมชาติไปด้วย ในระยะเวลา 10 ปี สามารถฟื้นฟูป่าเสื่อมโทรมในพื้นที่ป่าสแกราชได้ทั้งหมดทั่วทั้งพื้นที่ สร้างสังคมพืช เพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพและสิ่งแวดล้อม โดยสามารถพบเห็นสัตว์ป่าหลากหลายชนิด เริ่มอพยพและย้ายถิ่นเข้ามาในผืนป่าสแกราช เช่นกระทิงและนกนานาชนิด ปัจจุบัน ผืนป่าสแกราชที่กรมป่าไม้ดำเนินการมากกว่า 20,000 ไร่ มีการเติบโตและพัฒนาอย่างรวดเร็ว เพื่อเป็นต้นแบบของการฟื้นฟูป่าอย่างครบวงจร กรมป่าไม้โดยสำนักวิจัยและพัฒนาการป่าไม้ ได้ให้ผืนป่าสแกราชแห่งนี้ เป็นพื้นที่ศึกษาดูงาน และถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการฟื้นฟูป่า และการปลูกสร้างสวนป่า นอกจากนี้ยังเป็นพื้นที่ศึกษาวิจัยด้านวนวัฒนวิทยา เช่นการปรับปรุงพันธุ์ไม้ป่า และการจัดการสวนป่าเป็นต้น โดยมีพันธุ์ไม้2ชนิดที่กรมป่าไม้พัฒนาพันธุ์ จนได้รับการจดทะเบียนเป็นพันธุ์พืชใหม่ คือกระถินลูกผสม และยูคาลิปตัสสายพันธุ์ใหม่ ที่มีลักษณะดีและเติบโตเร็ว ในการนี้กรมป่าไม้ได้ดำเนินการขยายพันธุ์กล้าไม้พันธุ์ดี ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกป่า สร้างป่าเศรษฐกิจ เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับประเทศไทยอีกด้วย และที่สำคัญ ผืนป่าสะแกราชแห่งนี้ได้สร้างประโยชน์ให้กับราษฎรและชุมชนที่อยู่รอบป่า ทั้งในด้านสิ่งแวดล้อมและสังคม เป็นพื้นที่ต้นน้ำสำหรับทำการเกษตร แก้ปัญหาภัยแล้งและอุทกภัย สร้างเศรษฐกิจชุมชนจากผลิตผลจากป่าสะแกราช โดยเฉพาะเห็ดกินได้ ที่มีอย่างหลากหลายชนิดในผืนป่าสะแกราชที่ได้รับการฟื้นฟู เช่นเห็ดระโงก เห็ดตะไคร้ เห็ดหน้ามอม เห็ดขม และเห็ดน้ำหมากเป็นต้น สามารถสร้างรายได้ ความเป็นอยู่ที่ดี และความสุขให้กับประชาชนอย่างยั่งยืน และนี่คือความสำเร็จของการฟื้นฟูป่า ที่กรมป่าไม้มุ่งมั่น และดำเนินการอย่างประณีตตามหลักวิชาการ เป็นต้นแบบการฟื้นฟูป่า จนเป็นที่รู้จักในนาม สะแกราชโมเดล